จะมาอัปเดตนะครับ patch ที่อัปเดตวันที่ เก้า เดือน หก สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็เหมือนเรียก patch ว่าอะไรนะ กี่เผากี่เผาจริงๆมันอ่านภาษาจีนมันน่าจะว่าฉี่เผานะฮะ ตัว คิว ไอ เนี่ยมันอ่านว่าชีชีชี P A L เนี่ยมันไม่แน่ใจว่ามันเสียงอะไร แต่มันก็จะประมาณนั้นฉี่เผาฉี่เผาอะไรประมาณนี้แหละนะครับโนมันอาจจะมันมันน่าจะคือกี่เผาแหละ ขออนุญาตโอ้โห ไม้กฤษณามาปาหัวข้อมึงสินะครับ กี่โมงแล้วเนี่ยสี่ทุ่มอ่ะอ่ะสี่ชั่วโมงได้ไหมผมถ้าผมอัพไปสี่ชั่วโมงนี้อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนอนผมอาจจะใช้มรกตตบเอาให้มันจบๆไปนะครับอ่ามาอัปเดตกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ งั้นเอาเรื่องการอัปเดตของตัวเกมก่อนเรื่องเสียเงินนะครับ เรื่องไอ้เติมเกมทั้งหลายนะฮะคุณน่าจะเห็นแล้วแหละ <laughs> นะทุกคนน่าจะเห็นในหน้าจอนะฮะฟงหวินชัดๆ อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะอันดับแรกนะครับ ที่เปลี่ยนอัปเดตแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับ คือเกราะครับ คือเกราะตอนนี้เกราะแม่งแบบผมอุตส่าห์ทำคลิปไปว่า ต้อง เอ็น ห้า มันถึงจะกลิ้งหลบสองครั้งได้นะครับ ตอนนี้ยกเว้นแค่ไอจุตินะครับ ยกเว้นแค่อันนี้นะ ยกเว้นแค่ Holy Saver เนี่ย ที่มันไม่ได้ปรับอะไรนะครับ แปลว่ามันกากกันเนี่ย มันไม่ได้ปรับอะไรแปลว่ามันกากนะอ่ะคุณดูคุณดูแล้วกันทำไมมันกากนะครับ ดูเกราะแรนะครับ เช่น อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเกราะอะไรดีวะ เอามาเจตตี้แล้วกัน ดูมาเจตตี้ใช่ไหมฮะ อ่า ตัว stat ก็ปกตินะครับ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ การหลบหลีกสองครั้งเนี่ย มันจะเกิดที่ เอ็น สาม ครับ อืม เกิดที่ เอ็น สาม นะครับ นะ เกิด ส่วนนะครับ อ่า การปลดล็อกหลบบนอากาศเนี่ย ที่มันเคยเป็น เอ็น สาม ก็คือจะเป็น จะเป็น skill ติดตัวของเกราะนะฮะ ก็สบายนะครับ แปลว่าตอนนี้เกราะหายากเกราะ regen นะครับ ดีใจด้วยนะทุกคน คุณใช้แค่ เอ็น สาม ก็เอาไปบุกได้แล้วนะครับ จริงๆ สมมติอยากเล่นสกายพิษใช่ไหม แต่ว่าไม่มีเกราะ ไม่มีเกราะ อย่างเงี้ยผมจะสามเนี่ย ถ้าผมได้อีกดวงหนึ่งนี่ผมเอาไปตีเกราะพิษเล่นเลยนะเนี่ย นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบพิษได้แล้วนะครับ เนาะแล้วสรุปคือตอนนี้ถ้าหลบสองครั้งอะที่ผมเคยบอกว่ามันสำคัญมากครับ ใช้ได้ในทุกเกราะนะครับใช้ได้ทุกเกราะยกเว้นจุตินะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมยกเว้นจุตินะครับ คือไอ Flame Lord กับตัว Holy Saver มันน่าจะ มันน่าจะแบบ craft ง่ายละมั้งเขาก็เลยไม่ปรับมานะฮะนะครับ ทีนี้แล้ว เอ็น ห้า อะไรมาแทนเวลามันขึ้น เอ็น ห้า นะครับ ก็คือการป้องกันเพิ่มขึ้นนั่นเอง คือมันก็จะต้านเอฟเฟกต์ลอยขึ้นมาอีกนะครับนะดังนั้นใครใช้เกราะลอยก็จะกันลอยได้อีกเยอะนะครับ ใครใช้เกราะ stun ก็จะกันพวก stun ได้อีกแต่ว่า stun ใน Guild War ตอนนี้เหรอนึกก่อน ก็มีแต่ทิกกี้อ่ะ ก็มีแต่ทิกกี้ละมั้งที่เขาใช้กันนะแล้วก็มีเทวล่านะครับ ส่วนอาวุธตอนนี้ stun ยังไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ ยังไม่ขนาดนั้นก็เลย <coughs> ก็เลยอาจจะอาจจะกันทิกกี้กันอะไรได้นะครับ แต่ล้มเนี่ยอ่าแน่นอนกันโลวินนะครับ เวลาโดนรีโลวินยิงเนี่ยไม่ได้ตายเพราะเลือดนะตายเพราะล้มแล้วก็โดนทุบตายตรงนั้นนะครับ ก็การล้มได้นะครับ แล้วก็ แต่ในตัวน่ะอย่างป้าเทาอ่ะก็มี skill ล้มนะครับ skill ท้ายก็ skill ล้มนะฮะหรือว่านิกินิกินะฮะนิกิก็ล้ม อีทิกิก็ล้มนะครับอ่ามันก็จะช่วยกันได้ก็ทำให้การนะครับที่จะล้มเนี่ยนะครับเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ จริงๆ ปรับแล้วสะดวกทั้งสองเจ้านะครับ แต่ว่ามันมาปรับกลาง guild war ไง <laughs> ปรับกลาง guild war คือแปลว่าแบบสมมติว่าอย่างผมแบบอย่างใครใช้ค้อนลอยแล้วคุณไปเจอเกาะเกาะลอยนะ อยู่ไหนวะ Heaven Star อย่างนี้นะ แม่งมันเป็นสองจุดคุณเห็นปะมันกันสองจุดแล้วอะนะครับ ถ้ามันเป็น เอ็น ห้า ก็สองจุดนะครับ อืมก็จะงัดยากขึ้นมากนะครับ ดังนั้นแบบ ผมว่าไอ้ตัวที่เป็นปัญหาคือเกาะลอยกับเกาะล้มตอนนี้นะมันจะเป็นปัญหานะครับ แต่เกาะ stun ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาก็ใช้แค่พ่นพิษอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับ แต่เกาะหายากก็ช่วยกันเยอะขึ้นนะครับอย่างเห็นไหม Demon Hunter ผม เอ็น ห้า เนี่ยมันการ stun สองจุดแล้วเนี่ย ทำไปเล่นไป ไม่รู้ว่ามันต่างกันเยอะไหมนะผมไม่แน่ใจแต่ว่า มันก็ดีกว่าเสื้อปกติแน่นอนนะครับเนาะแต่เสื้ออย่างเงี้ยบูพลังโจมตีฟ้าเราคงไม่ได้กันพิษหรอกเนาะ ก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องเกาะนะฮะดีใจด้วยทุกคนนะครับทำ เอ็น สาม ก็พอแล้วนะครับ โดดได้โดดดีได้สองครั้งนะฮะ ขึ้นนะครับ เช่นคุณติดไอตัว Holy Saber ไว้นะครับ แล้วคุณออกไปแล้วกดมาใหม่ เห็นไหมอยู่ด้านบน นะครับมาอยู่ด้านบนตรงตรงนี้นะฮะ นะ ต่อไปนะครับคาม่านะครับ แสดง skill นะครับ ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันดูยากจริงขอกดเข้าไปมันดูยากเห็นไหม เนี่ยมันก็จะโผล่มาข้างล่างเลยไหมพวก skill ของคาม่าก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะ ก็จะโชว์ตรงนี้เต็มไปหมดนะครับเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องนะครับจิบจอยก็คือคลังมัน <coughs> แยกหมวดหมู่แล้วนะครับ ทั้งหมดไม่มีแล้วนะ ไม่มีทั้งหมดแล้วนะครับ ผมว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรอะแต่มันแค่ไม่ชินอะมันก็ไม่ชินแค่ช่วงแรกนะครับอีเวนต์ก็อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็น้องไข่อยู่ตรงนี้นะครับนะว่านไป ผมเพิ่งเปิด เปิดการฟักฟองที่สามนะครับ แม่งแบบคิดนานมากเพราะต้องใช้มรกตไงแล้วมรกตเอ้ยไม่ใช่มรกตใช้มงกุฎแล้วมงกุฎผมอยาก save ไว้ซื้อไอ้พวกเศษนั่นแหละเศษ regen นั่นแหละ ใครแบบไม่ได้มีไข่ทำก็ฟักฟักไปอ่ะบริหารเวลาให้ดีแล้วกันนะครับ ฟักไอ้ตัวอายุเวลาน้อยกว่าก็ได้นะครับ จะได้หลาย ๆ ฟองวันหนึ่งนะครับ แพนโดล่าเบียงก้ารวมไอ้พวกนี้เข้าด้วยกันนะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะ นั้นก็จบแล้วสำหรับการอัปเดตพวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับทั้งหลายนะครับ แล้วก็อัปเดตตัว skill ของเกราะ ต่อไปอีเวนต์นะครับอีเวนต์อ่ะเอาอีเวนต์ง่ายๆก่อนนะครับ ตอนก่อนที่มันจะปิดเซิร์ฟเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยมันจะมีให้ตี Lady Terra ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไหนมีชุดแต่งกายของ ของสหายตัวไหนนะครับ มันจะมีไอ้นี่มาให้ตี มันก็จะเรียงกันสมมติเจ็ดหมดไปเจ็ดวันใช่ป่ะ ตัวใหม่ก็จะมานะครับ ก็จะเป็นโลวินก่อนหรือไม่ก็ปาเท่าก่อน เพราะว่าเดือนนี้เป็นของสามตัวนี้ Lady Terra โลวิน Lady Grey นะฮะ นะครับ ซึ่งใครยังไม่ได้ Lady Grey เนี่ย ตีเศษเก็บไว้ได้นะครับ แต่บอกไว้ว่าสิ่งที่คุณต้องคุณรู้ก็คือ พวกสหายใหม่ๆพวกนี้เก็บเศษเต็มมันก็ไม่ปลดล็อกครับ คุณต้องไปซื้อมันอยู่ดี ก็ต้องไปซื้ออยู่ดีนะครับ ซื้อด้วย เจ็ดพัน เพชรหรือว่าเงิน แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเก็บเศษไว้ก่อนได้ไว้อัพอาวุธนะฮะตอนนี้ Lady Terra ผม skill สี่เต็มแล้วนะครับ แต่ว่ายังกากอยู่เพราะว่ายังเลื่อนขั้นไม่เต็มยังอ่อนอยู่ ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเอายังไงกับมันดี เพราะว่า พอ skill มันเต็มเนี่ย พอพอ Illusion Hall มันเต็มเนี่ย เราก็เสียดายกุญแจเข้าใจปะเราก็ไม่อยากไปตีไว้มันเต็มอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากไปตีไว้ นิกิผมก็ไม่เต็ม ฟิลิปป้าผมก็ไม่เต็ม ปาดูเนี่ย สุดเท่ของผมเนี่ย นะครับ ก็ไม่เต็ม อย่าเรียกว่าไม่เต็มเลย แม่งไม่ได้ตีหาเลยเลยฮะวาลายตัวหนึ่ง ก็อยากอัพเพราะมันเท่อะเดี๋ยวเราดูตอนเกาะมันเต็มอะยิเค เทศาสตร์ นะครับ ก็ก็นั่นแหละนะครับ มัน event battle นะครับ ก็อย่าลืมไปตีตีเดลี่เทล่านะครับ นะฮะใครจะใครจะแบบสะสมเดลี่เทล่าแบบผลึกเยอะๆก็เอามรกตซื้อไป แต่ว่าถ้าใครแบบชิวๆก็ไม่เป็นไรตามนั้น นะครับ แล้วก็เป็นเป็นเอ่ออีเวนต์นะครับ ที่แจกของต่างๆนะครับ ก็จะมี อีเวนต์เอาความสำเร็จก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญนะฮะ เวลาตีตามตีตีแคมเปญก็ได้ ตีพิชิตชัยก็ได้ ก็จะได้เหรียญมา มันจะมีเหรียญทองกับเหรียญทองแดงนะครับ แล้วเหรียญเงินไปไหนวะ นี่ มองแต่อย่างนี้อย่างเดียวเลยก็คือศิลาลงอาคมผนึกนะครับ ถ้าคือถ้าคุณตีครบ ตีครบตามสัปดาห์ตามวันมันได้อยู่แล้ว ทองสัปดาห์นี้อ่ะสัปดาห์หนึ่งจะได้สามร้อยแปดสิบห้านะครับ ถ้าตีครบยังก็ได้เกินครับ เหรียญทองแดงสี่สิบต่อวัน ถ้าตีแค่ครบยังก็เกินนะครับ แต่เหรียญทองมันจำกัดที่สัปดาห์นี้ แปลว่าถ้าคุณสามร้อยแปดสิบห้าตั้งแต่วันแรก พรุ่งนี้คุณก็ไม่ได้แหละ แต่ว่าเหรียญเงิน เอ้ย เหรียญทองแดงเนี่ยจะ reset ทุกวันวันละสี่สิบนะครับ ซึ่งมันแจกดีนะเว้ย ผม ผมบอกว่าเกมนี้นะครับ สายฟรีหรือสายเติมไม่เยอะมันอยู่รอดได้นะครับ แต่คุณต้องโฟกัสอุปกรณ์นิดนึง อย่าอย่าซีซัวอยากจะทำนู่นทำนี่นะครับ ไม่จำเป็น นี่ก็เป็นคอนลอยอยู่ ก็ยังแรงอยู่แล้วก็ค่าแบบเยอะอยู่นะครับ เนี่ยดูดิทำไปเล่นไป ทุกคนมันเป็นกล่องเลือกนะเว้ย มันเป็นกล่องเลือกไม่ใช่กล่องสุ่มนะเว้ย เนี่ย Nightfall เดมิโลซันคือคอนลอยดูเอลิสตะเกียบบนคัตเชอร์เดมิลูนวินสเลเยอร์สกายลาร์กแล้วแต่เลย ถ้าเน้น guild war ก็อ่ะสกาย แล้วก็เดมิโลซันหรือว่าไอคอนลอยนะครับ แต่ถ้าตีมอนก็อ่ะ Nightfall ดูเอลิสก็ได้ใช้อยู่แล้ว เดมิลูนกับวินนี่ผมไม่ค่อยชอบอะแต่สกายลาร์กก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ก็ war ก็ได้แล้วก็ ตีมอนก็ดีนะครับ map แปดนี่ ผมใช้สกายลักฟอร์ประจำนะครับฟาร์มประจำดูดิแม่งแจกห้าแสนนะเว้ย เนี่ยแล้วบางคนก็บอกเงินผมเยอะจังก็แบบก็กูเตอะก็กูตี ผมตีแคมเปญเยอะมากทุกคนผมนั่งตีแคมเปญทีละแปดกุญแจตีเยอะมากจริงวันวันหนึ่งอะว่างก็กดไปทำงานไปก็กดกดกดไปเรื่อยไปเงินผมแล้วนะครับแล้ว skill ที่เหลือก็จะดองไว้ไว้แบบดองไว้ใช้ในอนาคต เหมืองผมก็อัพเต็มแล้วก็เลยไม่รู้จะไปใช้อะไรนะครับเงินก็เหลือเนี้ยรอรอทีอะไรวะทีแปดปะวะ รอทีแปดมามันหรือทีเจ็ดไม่รู้สักอย่างหนึ่งมานะที่มันเป็นโอสีแดงอะเดี๋ยวก็จะมาอัพน่าจะแบบขาดเงินเยอะเหมือนกันเพราะว่าคิดว่าใช้เยอะมากนะครับคิดว่าใช้เยอะมากนะ ก็ไปตีซะนะครับไปตีให้ได้เหรียญให้มันครบๆซะแจกของดีนะครับดูผนึกหนึ่งอันงี้ แม่งแล้วก็ <laughs> อาวุธหนึ่งอันงี้ซึ่งผมอะไม่อยากได้อะไรแล้วผมจะได้แค่เกาะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่าเขาไม่แจกนะครับ เนี่ยผมผมมองมันเป็นทีละผนึกสองอันนะเนี่ย <laughs> แต้ม skill อีกนะแต่ถ้าใครแบบช่วงนี้ใครมาอัพดาบคุณจะรู้ว่าแต้ม skill แม่งเปลืองชิบหายใช้แบบแปดแล้วเต็ม skill ละเจ็ดสิบนะครับแล้วคุณผมบอกเลยว่า วันนี้ผมไม่ได้อัดคลิป ผมฟาดตัวหนึ่งตาย ใน guild war ผมฟาดตัวหนึ่งตายโดยที่เขาไม่ได้เป็นตัวอ่อนนะ ครึ่งหลอดอะใช้ skill แรกแต่ว่าต้องติดไฟก่อนนะครับเผื่อบางคนไม่รู้เพราะติดไฟอย่างเงี้ยมันจะโดน skill ไฟแรงติด stun จะโดน skill stun แรงทุกชนิดจะเตะจะดาบดาบชิงชิงชิง jumping slash เนี่ยแรงหมดนะครับอย่าดูถูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่อย่างแบบวันนี้ผมก็ลองดูนะครับเขาเหลือเลือดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นแหละ แล้วเขาติดไฟหนึ่งจุดเลยแล้วผมไม่ไปไม่วิ่งไปเสียบใช่ป่ะเราชาร์จ skill หนึ่ง skill เนี่ย ทำไม่เล่นไปทุกคนตายเว้ยผมแบบโคตรขำอะผมแบบเหี้ย ถ้าเทียบกับ Ignition เนี่ยอันนี้ หมื่นเก้าพัน ก็ต่างกันพอสมควรนะแต่มันก็แรงอะ เพราะมันหลายฮิตครับมันหลายฮิตมันตีหลายฮิตแต่ว่าสำคัญคือต้องติดไฟก่อน แม่งเอาเรื่อง บันเทิงมากวันนี้นะครับเนาะ อ่านะครับดังนั้นก็ไปตีเหรียญซะนะนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือนอกจากจะได้เหรียญแล้วนะครับคุณจะได้เกี๊ยวซ่านะครับ เกี๊ยวซ่ามาด้วยนะครับแต่ว่าเกี๊ยวซ่าเนี่ยมันมีกิจกรรมของมันชื่อว่าเทศกาลชุดกี่เผานะครับอ่าก็จะแจกเกี๊ยวทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าครบ เจ็ดวันก็จะแกะแจกไอตัวคาร์แพนโดราสิบชิ้นเยอะเยอะนะครับอันนี้อย่าไป อย่ายิงนะครับอย่ายิงนะครับตีครบนะเชื่อผมว่าแม่งแบบมันหายากวันที่มันไม่มีใช้มันคือไม่มีใช้จริงนะครับแล้วมันแพงมากในการซื้อไอเวนเนี่ยนะครับมันหายากมากไม่ได้หาง่ายนะครับเนี่ยตามวันคุณก็ไปทำซะนะ นะครับ ชีช้ำมากแยกชิ้นส่วนในเวิร์กช็อปปริศนานะครับมันคือตรงนี้ครับ แล้วแม่งตอนตื่นมาได้เลย เฮี้ยมากได้ทองสองอันได้ skill แต้มแล้วแบบ สิบอะ เพื่อนะครับแล้ววันพอผมมันเกินสามจะมันต้องใช้มงกุฎใช่ป่ะผมเสียมงกุฎไปประมาณสิบอัน แม่งเสียดายมากมงกุฎสิบอันนี่มีค่ามากนะครับ สุดๆนะอ่าเทศกาลชุกิเผาก็ตีครบเจ็ดวันนะครับว่าเขาเขาให้ทำอะไรก็ทำไปใช้นาฬิกาแห่งความเจริญก็นาฬิกาทรายเวลาไปตีพี่ชัยนะครับใช้ทองใช้บูทเหมืองอะไรเงี้ยว่าไป แล้วก็นะครับ ใน event battle นะคุณตีคุณก็จะได้อีเกียวซ่าด้วยมันไม่ใช่ซาลาเปานะ ออกเป็นเกี๊ยวเนื้อจัมโบ้ ก็คือซาลาเปาแหละนะครับหรือไม่ก็ตีตามด่านก็จะได้เหมือนกันนะครับไปแลกได้นะครับอ่า ก็แนะนำว่าให้แลกแลกเอาที่ใช้ก่อนนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปแลกทีโบนสเต็กก่อนก็ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้แบบจะอะไรกับเบียงก้านะครับ แล้วแต่คนเนี่ยอาจจะเลือกกล่องเลือกอาวุธก็ได้นะครับอาวุธลองหายากก็ได้นะครับ อาจจะอัพให้มันเป็น เอ็น ห้า อะไรแบบนี้นะครับ เอ็น สาม ผมก็จะเนี่ยผมเอากระบาดไปอัพ Meteor แต่เป็น Meteor เลือดนะครับพออัพเสร็จแล้วแบบแม่งจะช่วยอะไรกูไหมเนี่ยไม่น่าอัพเลย นะครับเนี่ยผมว่าน่าจะไล่ๆพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาพอเหลือปุ๊บนะครับมันน่าจะเหลือสองอันเนี้ย พวกนี้มันมี limit เห็นไหมยี่สิบห้าเห็นไหม เนี่ยหนึ่งนะครับสามนะครับดังนั้นอัพ ไปซื้อไปแบบแรกตัวที่มี limit ก่อนนะครับส่วนทองกับแจเนี่ยนะครับถ้าคุณเหลือเท่าไหร่ห้าได้สี่แต่สิบห้านี่ได้สองนะครับก็เป็นเงินนะครับกดไปถุงทองก็จะได้ก้อนทองมาบ้างก้อนเงินบ้างก้อน silver มันก็ว่ากันไปนะครับ นะก็อ่ะ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ตีทองนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตีทองเหมือนเดิมก็ เอ่อมันจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเวลามีชุดใหม่มามันจะทำให้ชุดใหม่เวลาลงไปลงตีเนี่ยมันจะได้ทองเยอะขึ้นถุงทองเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง อีกทีเดียวเลยอ่ะไปเรื่องของเสียเงินกันนะครับ เสียเงินเนี่ยนะฮะก็ นะครับเริ่มแรกที่เป็นธีมกี่เผานะทุกคนน่าจะเห็นแล้วผมซื้อไปแล้วนะครับ สามพัน บาทแพงสัสๆแล้วแม่งรอบนี้แม่งขายแย่ด้วยคุณซื้ออีชุดนี้ไม่พอนะ มันไม่ได้ skin ของดาบเว้ยซึ่งไอ้ดาบฟ้าฟื้นผมเนี่ย แม่งเอ้ยเนี่ยอยู่ไหนวะ ไม่ต้องซื้อแยกเว้ย นะครับ สวยนะเข้ากับชุดอยู่นะแล้วก็ได้จักรด้วยนะครับ ต้องซื้อแยกครับคือสรุปคือชุดไอชุด สามพัน เนี่ยคือมันเป็นครบเซตนะครับก็จะซื้อได้ทุกอันเลยนะครับนะแล้วคุณก็จะได้แบบไอพวกผนึกของสหายบ้าง อะไรบ้างอะไรเงี้ยได้มรกตได้กุได้มงกุฎมาด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่คนไม่รู้นะครับสำหรับไอเอฟเฟกของ skin ก็คือว่าเวลาเก็บมันจะมีเอฟเฟก collision ครับ มันก็บวกไม่เยอะหรอกมันซึ่งมันก็ไม่บวกไม่เยอะจริงๆอ่ะขายนะครับบางทีคุณอาจจะชอบแบบแค่บางชุดอะไรเงี้ยคุณก็ดูไปว่า เนี่ยให้มันลงหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ย หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าว่าว่าคุณอยากจะได้ประมาณไหนคุณก็ซื้อตามชิ้นนั้นนะมันมีแยกขายครับ อันนี้คือ ชุดรวมใช่ไหมแค่แยกขายก็ตามนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าไอเนี่ย อันซ้ายล่างเนี่ยเห็นไหมที่มันปิ๊บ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 เนี่ยแม่งแยกเว้ย แม่งไม่รวมเป็นสามพันเว้ยแม่งโคตรใจร้ายเลยโหดมาก แต่แม่งไม่ได้ไงเราเล่นดาบไฟด้วยไงเราก็ต้องซื้อใช่ไหม แล้วก็พิเศษนะครับพิเศษที่มาแล้วก็ผมแนะนำให้ซื้อคือบัตรผู้กอบกู้นะ ผมว่าบัตรผู้กอบกู้เป็นอะไรที่มันแบบคุ้มที่สุดอันหนึ่งนะครับเพราะมันให้เยอะมากนะครับบัตรผู้กอบกู้นะครับถ้าคุณซื้อนะครับคุณก็จะได้รางวัลด้านบนด้วย อยู่ด้านล่างวะอ๋อด้านล่างด้านล่างด้านบนเนี่ยมันคือฟรีอยู่แล้วนะครับคุณก็ทำ quest ตามวันใช่ไหมแต่ด้านล่างเห็นไหมว่า แต้ม skill สี่สิบกล่องวัสดุแพนโดล่าก็ให้เลือกได้พันหนึ่งครับ กำมะถันทองอะไรเงี้ยพันหนึ่ง กล่องสุ่มหายากอะไรเงี้ยครับก็ได้แบบ แต่ไม่หมดเลยได้ตัวยี่สิบนะครับผมก็ไปเปิดวันนี้ได้ อาวุธหา legend มาหนึ่งอาวุธสหายไม่ใช่อาวุธผมนะไม่ใช่อาวุธคนนะ โอ้วันนี้แบบแพนโดล่าแม่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อุตส่าห์จะรอลุ้นสุดท้ายแม่งเปิดมาเป็นจักรผมไม่จะปาทิ้ง อยากได้ดาบมากเลยนะครับอยากได้ดาบมากถึงอันจะ เอ็น ห้า แล้วก็ตาม นะเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันใช่ทำ quest รายวันนะครับข้อสุดท้ายพวกคุณจะได้เลือกอุปกรณ์ตำนานอีกหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าปกติเขามาขายแบบ ให้เลือกอุปกรณ์ตำนานนี้นะมันจะราคาแปดร้อยเว้ย แต่อีบัตรผู้กอบกู้อ่ะมันเป็นอารมณ์แบบมันเป็นฟังก์ชันของทุกเกมที่มันมีแบบให้คุณแบบเข้าเล่นเกมทุกวันนะ <laughs> เพื่อที่คุณจะได้เสียตังค์เยอะขึ้นก็จะแบบมันเป็นกลไกแบบนั้นนะฮะ นะครับมันถ้าใครแบบอ่าอยากจะซื้ออันนึงที่เราได้หลายๆอย่างนะคุณจะเจอ พอมันถึงวันที่ถึงแบบรางวัลที่ยี่สิบห้าไม่ใช่ยี่สิบห้าวันนะถึงถึงรางวัลสุดท้ายเนี่ยคุณจะได้สองกล่องใช่ไหม ว่าถัดไปคุณจะเจออีไข่นี่แทนนะฮะมันก็จะฟักออกมาเป็นพวกเนี้ยแล้วแต่โอกาสนะครับ แต่ว่าได้สามมาล่างแน่นอน เรานั้นได้แน่นอนแต่ว่าสามไอ้ข้างบนเนี่ยก็แล้วแต่โอกาสว่าจะได้อะไร ไอ้ไอ้ไข่ฟองสุดท้ายผมได้ผนึก legend มาอันหนึ่งนะก็โอเคนานๆมันมาทีโอเคตามนั้น เคยได้ทีโบนสองอันด้วยนะครับก็ดีเอาไปคาเบียงกาได้อะประมาณนั้นนะครับนี่ก็แล้วแต่นะครับนานาจิตตังมันแพง save save ตังค์ไว้ก็ดีครับเกมนี้มันแจกอยู่แล้วนะฮะถ้าเราบริหารอาวุธดีๆนะครับ เราโหดอยู่นะ ต่อไปก็เป็นของแนะนำนะครับ ผมว่ารอบนี้แม่งไม่โดนว่ะ กล่องแพ็กเกจอุปกรณ์สหายเอาอาวุธหลักตำนานสหายไม่ใช่ของเรานะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับของสหายนะครับบางคนบอกเห็นสี่กล่องกดแม่งเลยของสหายนะครับไม่ใช่ของเรานะครับ นะครับแล้วถ้าคุณมองมรกตมองอะไรเอาว่ากันไปแล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ อันนี้ข้ามเลยเชื่อผมกวาดล้างช่างแม่งเถอะแปดร้อยเก้าสิบเก้าหรอวะ ไม่รู้อะแต่ถ้าใครต้องการแจเยอะแบบนี้หมื่นแจแล้วก็ได้แบบนี้นะเราไปคำนวณแล้วกันมันจะมีแพ็ครายเดือนที่เป็นแจกแจแบบนี้อยู่ อืม เดียวกันแล้ววะเดี๋ยวผมดูกันนะ มันมีแพ็คไก่รายเดือนแปดเก้าเก้าแล้วครับ ก็ไม่แน่นะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะเพราะว่าฮอตไทม์มันแบบจะได้ไม่ต้องบังคับว่าเล่นแบบ แค่บางช่วงเราก็สามารถใช้ได้ตลอดนะครับลองดูแล้วกันกล่องต่อไปก็กล่องของเบียงก้า ผมยังคิดไม่ออกว่าทำไมต้องซื้อวะจริงๆอีเหล้ากับไอ้ไอ้สมุดนี่นะสมุดนะครับมันไม่จำเป็นต้องสะสมมาให้ให้มันนะคุณตีไปเรื่อยๆ เอ็กซ์ พี แม่งก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับไอ้เบียงก้าเนี่ยส่วนเหล้าเนี่ยยี่สิบเอาไปทำเพื่อ เอาไปทำไมผมว่ามีค่าสุดก็ อี ที โบสเต็กสิบอันนี่แหละมันเท่ากับมันเท่ากับมงกุฎ หนึ่งร้อยอันนะครับสิบอันเนี่ยมันมันแบบ ทีโบสเต็กหนึ่งคือสิบ ใครที่อยากจะอัพพวกจักรแบบให้เต็มเร็วๆหรือแบบปืนปืนสายฟ้าให้เต็มเร็วซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้เร็วไปทำไม เนาะ จากเนี่ยพอเข้าใจแต่ปืนสายฟ้าเนี่ยมันยังไม่มามันยังมีเวลาเยอะนะครับในการจะรอเคียวสายฟ้าก็ไม่รู้จะซื้อทำไม อ่ะส่วนใครนะครับอยากจะอัพเชื่อผมว่า ถ้าจะเอาอีสองอันเนี้ย ช่างมันเถอะ ถ้าจะเอาอีอาหารสองอันเนี้ยช่างมันเถอะ ผมว่ามันไม่ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เต็มครับคุณขยันตีไปเหลือก็เต็มเพราะว่าสหายหนึ่งตัวเนี่ย เต็มแล้วเต็มเลยนะครับ คิเมล่าเต็มหนึ่งตัวเนี่ย ทุกตัวเต็มหมด วัวหนึ่งตัวเต็มเนี่ยอีสี่ตัวที่เหลือเต็มหมดนะครับดังนั้นคุณตีแค่ตัวเดียวมันเต็มหมดนะครับในแต่ละในแต่ละแบบอะนะครับดังนั้นที่เหลือก็ปกตินะครับทีนี้มาดูไออาวุธสหายนิดนึงนะครับอาวุธสหายจริงๆไม่สำคัญมากนะแต่ว่าถ้าคุณไม่มีสหายอะ <laughs> มันก็ไม่สำคัญ นะครับอาวุธสหาย regen เนี่ยผมก็จะมีอันที่มันซ้ำๆเยอะนะมันจะมีอันเนี้ยนะครับก็อุปกรณ์โจมตีกายภาพนะครับ แปดวินาทีเมื่อใช้ skill ลับ boost พลังโจมตีกายภาพทั้งหมดของพันธมิตรคือสหายสองตัวทั้งหมดสมมติโรวินตัวนึงแล้วก็สหายตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เราอะจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเยอะนะครับก็คือคุณยิงโรวินไปรอบคุณแบบสมมติว่าคุณเล่นใช่ไหมก็คือกด skill อ๋อไม่ใช่ที่ skill ลับดีกว่า ไม่ใช่ skill กด skill ลับก็คือถ้าแบบอะไรของมันอะมีคัตเตอร์คัตเตอร์อะไรของมันอะถ้ามันทำเสร็จปุ๊บอะครับพลังโจมตีเราจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับเยอะไหมเยอะ แต่ถ้ามันไม่ได้ตรงสายก็บันเทิงครับเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ได้ทุกอัน อย่างเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์เป็นธนูใช่ไหมมันก็จะใส่ได้กับพวกอารยะไก่อย่างเงี้ยอันนี้ซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันอันนี้โรวินคู่กับไอ้นี่ไปอ่ะมันจะซ้อนกันเอฟเฟกต์มันจะทับกันก็มีประโยชน์ เรดี้เก อันนี้คนละอันกันแต่ว่าเนี้ย Soul Burner เนี่ยเพิ่มให้เฉพาะตัวเองเพิ่มให้เฉพาะเรดี้เกไม่ได้เพิ่มให้สมิธ แปดวินาทีเพิ่ม damage ก่อแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอเนี้ยแม่งประสาทกินมากแม่งมีสมุดอยู่สองเล่มกับกีตาร์สองอันเว้ยกูไม่ได้ใช้ support เยอะขนาดนั้น คือถามว่าสมุดดีไหมดีนะครับนะแต่ผมก็มาติดกับเทโอนั่นแหละเพราะว่าของโรลีผมลาเลก้าเดี๋ยวผมเอาไปติดอีกอันหนึ่ง ก็จะเปิดอันนี้ใส่กับโรลีก็ได้กับใส่กับทีโอได้แต่ว่านะไอตัวอื่นยังไม่มาที่จะใส่อุปกรณ์นี้ได้นะแต่ผมว่าอันนี้ดีกว่ากีตาร์ เพราะมันปลูก boost อัตรา critical ทั้งหมดของพันธมิตรนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะฮะก็ทำให้ติดคลิปได้ติดคลิปได้เยอะแล้วสิบวินาทีมันเยอะมาก นะครับ แล้วก็กีตาร์ของมันไอ้ตัวนี้ก็ใส่ได้แต่ผมใส่สมุดดีกว่า ยังไม่กล้าย่อยไม่รู้ว่าย่อย regen น่าจะเป็นยังไงอันนี้ลด นะครับลด damage stun ตึงนู่นนี่นั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งน่าจะลดแค่ตัวมัน ไม่ลดให้ตัวเราด้วย นะครับ ผมมีอะไรอีกวะเอามีอันนี้ อันนี้อันเดียวกัน มีอันซ้ำๆคุณดูดิทำไมว่าทิกิผมไม่มีอาวุธหรือเปล่าเอาไปรวมหมดแล้ว อันนี้เพิ่งได้มาอันนี้เปิดได้มาวันนี้นะครับเนื่องจากซื้อบัตรผู้กอบกู้นะครับอันนี้ใช้ได้อยู่ เปิดใช้งานเมื่อ skill กดถูกใช้งานอ่า boost damage เผาไหม้เชื่องช้าช็อกและพี่ก็เชื่องช้าก็เลยมาติดที่มันแต่อันนี้ไม่ได้บวกพันธมิตรเสียดาย เสียดายมากถ้าบวกพันธมิตรนี่เอาไป combo นี่บันเทิงเลยนะครับนี่คืออุปกรณ์สหาย regen นะครับไม่ใช่อุปกรณ์ตัวเองนะครับอย่ากดผิดนะเว้ย แล้วมันเป็น random นะทุกคน คุณเข้าใจคำว่า random ไหม ถ้ามันได้อันที่มันไม่ตรงมาเช่นแบบ คุณอยากจะอยากจะได้แบบอาวุธสายตีใช่ป่ะ แต่คุณแบบไปได้แบบกีตาร์มาอย่างเงี้ยโหแม่งบันเทิงมันเป็นกล่องสุ่มนะครับ โอกาสได้รับ item สุ่มจะมีเท่าๆกัน แต่ว่ามันได้สี่อันก็คือได้อาวุธนะครับสร้อยนะครับตำนานแล้วก็อ่าตำนานปะแหวนใช่ไหมแล้วก็เข็มขัด คือต้องโชคดีอ่ะส่วนเอเซพวกนี้ก็เฉยๆผมว่าไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ได้แบบเป็นประเด็นนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว patch นี้นะครับ ก็เดี๋ยว Companion War เนี่ยจริงๆผมเรียผมรู้เรื่องผมพอรู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาทำให้ดูผมตีหมดแล้วพอดีผมตีหมดแล้ว Companion War ให้ลงนะครับ ของแจกไม่ไม่แย่นะครับ เนี่ยแต่ละลีกมันก็จะมี ถ้าคุณอยู่ลีกไหนก็จะดูดูว่าคุณชนะได้กี่ครั้งก็จะได้ตามนั้นเก้าแปดเจ็ดหกก็จะไล่ลงมานะครับ แต่วันเลื่อนลีกนี่เยอะนะให้เยอะนะ เต็มเลยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับซื้อซื้อเพิ่มได้นะครับ มันลงได้สามครั้งจะซื้อเพิ่มได้ ก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากได้เนี่ย Illusion Hall ไม่ขาดจริงๆว่ะทองนี่เฉยๆไม่อยากได้เพชรก็นะครับเนาะเดี๋ยว Companion War ค่อยมาว่ากันในในอาทิตย์หน้ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับอัปเดต patch วันที่เก้า หก เก้าเดือนหกนะครับปีสองพันยี่สิบหนึ่งขอบคุณครับ